ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สมาชิกสภาเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย มอบอาหารกล่องให้กับบุคลากรทางการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขและเจ้าหน้าที่อสมที่ชุมชนอยู่เจริญ สิบเก้า ตำบลบางหญ้าแพรก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ หลังจากเสร็จสิ้นการออกหน่วยปฏิบัติการเชิงรุกในชุมชนอยู่เจริญ สิบเก้า ตรวจ เอ ที เค และเก็บสวอต อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้ว เรวดี รัศมีทัศน์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คุณอำนาจ โพไทย คุณพิมพา เจงใจบุญ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเขตสาม ประธานฉุนพิทยาผิวสุวรรณ ประธานชุมชนอยู่เจริญ สิบเก้า ได้นำอาหารกล่องจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุด ขนมปังแซนด์วิชและน้ำดื่ม มามอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ทีมเจ้าหน้าที่รพสตอยู่เจริญ และเจ้าหน้าที่อสม ทั้งนี้เพื่อแสดงความมีน้ำใจเราจะไม่ทิ้งกัน และช่วยเหลือกันในยามที่บ้านเมืองเกิดปัญหา จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมทั้งเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมแพทย์ทุกคนที่เสียสละเพื่อส่วนรวม ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด